สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะฮะสัปดาห์นี้นะฮะเราก็ยังอยู่กับการออกกำลังกายครับแต่การออกกำลังกายเนี่ย ต้องควบคู่ไปกับ อาหารที่ดีครับแล้ววันนี้ผม วัยรุ่นในตำนานเนี่ยจะพาไปกินอาหารในแบบฉบับ วัยรุ่นสปอร์ตแมนฮะ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน การกินที่ดีเนี่ย ก็ต้องมีทัศนียภาพที่ดีด้วยครับ นี่ฮะนี่ชิ้นหนึ่งครับ ห่อไหนอร่อยสุดพี่ อร่อยทุกห่อนะ เอาข้าวเหนียวสองห่อพี่ วิวดีทำให้กินอะไรก็อร่อยนะฮะ ข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ย ยังเติมพลังให้เราไม่เต็มครับ มาต่อกันด้วย ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ เพลิดเพลิน การจะเป็นสปอร์ตแมนเนี่ย ก็ต้อง เติมพลังให้เต็มนะครับ กินมันเข้าไป ถ้าไม่กินก็ไม่มีแรง แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปออกกำลังกาย มาคิดคิดดู ถ้ากูกินเยอะขนาดนี้ กูจะออกกำลังกายไปเพื่ออะไรวะ